แล้วก็อยู่กับเกมชีกันเกมไก่กากาตามเช่นเคยนะครับนะ ผมอัดคลิปแล้วเขาบอกว่า อัดดิ ผมก็อัดแล้วเนี่ย อัดคลิป แล้ว ต้องลงในช่องมึงด้วย เออ ไง เอาจริงดิผมแต่เน็ตผมไม่ได้ดี วัดมันเคยเห็นช่องผมเลยเหรอ ไม่ได้ด่า ไม่เสือกัน โอเคครับนะตอนนี้ผมได้เล่นเกมชีวิตการเก็บไก่กากาตามที่เคยนะครับนะ ไอ้ยักษ์ทำ โอเคครับอยู่กับเกมชีวิตการเก็บไก่กากาตามเช่นเคยนะครับนะวันนี้เราก็จะไม่มีอะไรมาทำนะครับนะแค่เดินอ้อมแบบหาอะไรทำไปเฉยๆนะครับ เราก็จะเห็นพร้อมกับอาวุธปืนกองอะไรพวกนี้แล้วก็ขี้ตะไคร่ มันไม่ใช่ขี้ตะไคร่อะ มันไม่ใช่ขี้ไถ่ ไม่รู้ ขี้ตะไคร่ก็เป็นขี้ตะไคร่ ต้องเซ็นเซอร์ ปัญญาอ่อน จุดจุดจุดเลยผมอะผมขี้เกียจพิมพ์ละ โอเคนะครับนะวันนี้นะครับนะเขาบอกว่าแล้วทำไม อยาก แต่ว่ายังขาดสิ่งหนึ่ง ทำไมมัน ผมว่าขาดสิ่งหนึ่งที่ผมชอบทำ หมู หมูมา คุย ทำอะไรก็ด่ากันไง ผมไม่อยากมีส่วนร่วมนะผมก็ขอ เข้าไปเร็ว ไปถามอยากถาม What FC ทำไมแต่ละคนมันต้องว่า FC ฮะ วัด พวกเขาอะไรมีแต่เขา ผมไม่ได้ด่า อย่ามองผมนะ เนาะแปง อืมใช่ โอเคครับนะวันนี้ผมก็จะบอกให้นะครับว่าหมู ผมอยากรู้ว่าเขาชื่ออะไรในช่อง อะไรเนี่ยจาก FC แง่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  ฮะ จำได้ จำได้จำได้ แต่ผมไม่ใช่ หัว แต่ผมบ่แม่นหัวหน้า มันเบื่อเมือง แต่ผมยังไม่ได้ซื้อซอมบี้เลย โอเคไปแยกแยะกันนะครับนะเดี๋ยวก็ได้เล่น โอ้พอเห็น โอ้โหพอมันเห็น โอ้พอมันเห็นเพื่อนมันนี่ พอมันเห็นเพื่อนมันนี่มันดีใจเลยมันบ่ด่าใครเลย ไอ้เหี้ยไปซื้อรถถัง ปืนผมก็ขี้กากชีวิตมันลำบาก เออ แต่ตัวผมตกก็ถือปืนได้ด้วยเหรอ RPG ผมยังบ่ซื้อผมเลยถือบ่ได้ โอเคนะ ถ้าเกิดว่าใครเป็น FC ผมก็ช่วยบอก โอเคมัน ไปซื้อเร็ว เราจะฆ่าตายา ตายา ตายาย เอ๊ะ ฆ่าตายาคืออะไรวะ What? ตอนนี้ผมว่าผมเริ่มสงสารเขาแล้วแหละ ไม่ได้สงสาร บัก แบบเพื่อน มันรู้จักเขาไหม ดีดี ดีดีโดแล้วเป่าคาถา ใครจะเป็นเศรษฐีสแกนใต้ฟ้า เออ ใครแกน แล้วเขาก็จะมาด่าผมใช่ไหม เรียน มันไม่ถึงไม่ได้เลยผมทำไมถ้าเป็นคนนี่เสร็จ ตอนนี้ผมดูเหมือนว่าผมเป็นแค่ตัวประกอบฉากแล้วเนี่ย แค่เดินไปมาผมถามใครก็ไม่มีใครถาม อ้วตบใจเสียมึง ตัวนี้โอ้เลือดน้ำลายอ้ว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 ไหลเข้าปากกับไตเสียผม ไม่ เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ผมว่านะยังไงเขาไม่รู้จักโรงเรียนผมเพราะโรงเรียนผมไม่ได้อยู่กับโรงเรียนเขาด้วยซ้ำหวานทานค่ะตัวนี้ผมได้ก็จะแบ่ง อย่ามงโอ้ย หัวมึงเตะ เห็นก็ตัวเล็กแล้วนี่มึงอิจฉาใช่ไหมอิจฉาเสียสยาม ก่อนลามาเล่นเซิร์ฟกันไทย มาเล่นเซิร์ฟไทยกันวันนี้ มาเล่นเซิร์ฟไทยกัน กูดำ แล้วหมูคนนั้นคือใครอะ หมูคนนั้น ใช่คนที่ตั้งชื่อว่าหมูไหม ก็ สงสัยนะ เงี้ยเงี้ยยักพี่ยัก เป็นอะไรทำไมหรอเตะ พี่เสือกหัวไฟนี่ตายยากจริง เสือกชิบหายเลยเตะ มาเตะเด็กน้อยบ่ได้เด้อตัวเด็กน้อยทั้ง ตัวเนี่ย ก็ทุกคนก็เป็นฝรั่งกันแหละผมไทยคนเดียวยกเว้น ก็ได้เวลาย้ายที่กันแล้วนะ ก็ได้เวลาย้ายที่กันแล้วไป ย้ายที่ ตืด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  เจอคนเขมร เขาเป็นคนไม่ดีอะมันด่าคนอื่นทำไมร้องเลยร้องเลย บ้านเราก็จะประมาณนี้เด้อบ้านของคนไทย อย่า ด่า กัน มัน ไม่ดี อย่าด่ากันมันไม่ดี What? โอ้ หัวหน้าไข่บวม มันลืมผมลืมคิดว่านะ พวกนี้มันเป็นอันธพาลน่ะ อย่าด่า กันอย่าด่ากู อย่าด่ากัน มันไม่ดี อย่า กิน ขี้ อย่ากินขี้มันบ่แซ่บ ลบบ้านทิ้งดีกว่าขี้เกียจละ แทนไปไหนไปแต่งตัว เต๊ะเต๊ะ